สวัสดีครับพบกันทุกเช้านะครับ เอ่อเดี๋ยวนะครับมี เสียงตีนิดหนึ่ง อ่าไม่แน่ใจใช่เสียงนะครับก็ เอ่อผมเดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงเหมือน งั้นสักครู่นะครับ โอเคครับก็ สวัสดีครับแล้วก็พบกันทุกเช้ากับ UTRADE Morning Call นะครับสรุปประเด็นที่ สำคัญแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับก็สำหรับภาพของวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จริงๆก็บอกว่าสถานการณ์ของการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไปดูตลาดต่างประเทศไม่ได้มากนักนะครับเพราะว่ามันก็จะมีสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะมีความแตกต่างกันไปนะครับก็คือบรรยากาศของการลงทุนต่างประเทศตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะไปรับปัจจัยเชิงบวกเรื่องของตัวการเจรจาด้านการค้านะครับว่าในฝั่งสหรัฐจีนแล้วก็ประเทศต่างๆเนี่ยมันใกล้ที่จะคืบหน้าแล้วก็คุณทรัมป์ก็ยืนยันว่าไม่เลื่อนฉะนั้นก็แปลว่า ในช่วงของจากนี้ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมเนี่ยมันคงจะเห็นความชัดเจนมากขึ้น บางประเทศน่าจะปิดดีลได้ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศสำคัญเนี่ยอเมริกาก็ไม่คุยนะฮะ อเมริกาก็จะใช้วิธีการที่เรียกว่า เอ่อ บอกไปเลยว่าประเทศนี้ได้อัตราภาษีที่เท่าไหร่นะครับ ก็ของเราเองบินไปเจรจาในวันที่ สาม กรกฎาคม ก็คงต้องติดตามผลว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็จริงๆวันนี้ เอ่อ ต้องบอกว่าประเด็นสำคัญในบ้านเราก็คงจะเป็นสถานการณ์ของการเมือง โดยเฉพาะการติดตามเรื่องของตัวการพิจารณาคดีของทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เอ่อ สิ่งที่ต้องอัปเดตท่านนักลงทุนก่อนเลยก็คือว่าล่าสุดนะครับ เอ่อ เช้าวันนี้ก็ไปติดตามจะเห็น เอ่อ การรายงานข่าวแล้วนะครับ ก็คือว่าในฝั่งของทางด้านเดี๋ยวขออนุญาตเอาให้ดูบรรยากาศต่างประเทศแล้วมาดูกันนิดนึงนะครับว่ามีข่าวอะไรที่ต้องอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็ไปที่ตลาดต่างประเทศนิดนึงครับ โอเคนะครับ ก็ เอ่อ บรรยากาศของการลงทุนในตลาดต่างประเทศเช้าวันนี้ครับ ก็จะเห็นว่าตลาดในฝั่งของ เอ่อ ยุโรปทรงๆนะ แล้วก็ในฝั่งอเมริกาเองก็บวกประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วก็ในฝั่งเอเชียเช้าวันนี้จะมีญี่ปุ่นลบนะ ก็ยังเถียงข้อกับทางด้านของตัวอเมริกาอยู่ในเรื่องตัวภาษีการค้านะครับ แล้วก็ในฝั่งของทางด้าน เอ่อ ประเทศอื่นๆก็โดยรวมก็ส่วนใหญ่บวกนะ มีฮ่องกงลบประมาณ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่บวกก็บวกกันนะสัก ศูนย์จุดสี่ นะครับ หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้ามี อ่า สิงคโปร์บวกเยอะหน่อยคือ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในฝั่งของทางด้าน เอ่อ ตลาดน้ำมันดิบจะเห็นว่าทรงลดลงก็คือน้ำมันดิบเนี่ย เอ่อ ล่าสุด เอ่อ เวส เวสเท็กซัส หกสิบสี่ นะ วันก่อน หกสิบห้า หกสิบหก นะ แล้วก็เบรนท์ หกสิบหก นะ จากวันก่อนประมาณแถว หกสิบเจ็ด ถึง เจ็ด หกสิบแปด นะครับ ส่วนทางด้านของตัวทองคำ สามสามหนึ่งหก กลับมา สามพันสามร้อย อีกแล้วนะครับ แล้วก็ในฝั่งของต่างชาติเมื่อวานก็ซื้อสุทธิหุ้นไทย หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับ โอเค เอ่อ ไปดูในภาพตรงนี้กันนิดหนึ่ง โอเคครับ ต้องบอกว่าเช้าวันนี้สิ่งแรกเลยที่ต้องอัปเดตท่านก็คือเรื่องของตัว เอ่อ การโปรดเกล้านะครับ เช้านี้ล่าสุดเลยทางด้านของตัว เอ่อ ราชกิจจานุเบกษาก็เผยแพร่นะครับว่าทรงโปรดเกล้าครม.ชุดใหม่แพทองธาร หนึ่งทับสอง นะครับ เข้าเฝ้าถวายสัตย์วันที่ สาม กรกฎาคม ต้องบอกว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นสัญญาณ คือวันนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีการพิจารณาคดีนะครับ ก็คือที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับคำร้อง ต้องบอกว่าทางด้านของตัวสวนะ สามสิบหก คนยื่นคำร้องให้พิจารณาว่าตกลงที่คุณแพทองธารไป เอ่อคุยโทรศัพท์แล้วมีคลิปหลุดออกมาเนี่ยมันเป็นพฤติการที่เอ่อเข้าข่ายนะต่อการที่มันจะกระทบคุณสมบัติของการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะถ้าเราไปอ่านดูก็จะมีมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์มาตราหนึ่งหกศูนย์อย่างเงี้ยนะครับแต่มันจะมีวงเล็บไขว้ของมันนะแต่ว่าโดยรวมๆก็คือจะเป็นข้อข้อที่เกี่ยวกับว่าเอ๊ะเอ่อมันซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่านะครับมีอะไรที่พฤติการแห่งผลประโยชน์ไหมหรือว่ามีอะไรที่มันไปกระทบกับในเรื่องของตัวเอ่อการ เอ่อการเอ่อไม่ซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าตรงนี้เราคงต้องรอนะว่าตกลงจะเป็นยังไงแต่ว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยต้องบอกว่าการที่ครม.เอ่อการที่มีการโปรดเกล้าครม.ชุดใหม่มาวันนี้แล้วก็ถามว่าโอ้วันนี้จะโดนศาลสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่เลยหรือเปล่าผมว่ามันก็ดูดูโบ๊ะบ๊ะไปหน่อยจังหวะนะเพราะฉะนั้นถ้ามองแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าการที่มีการประกาศออกมาวันนี้แล้วก็จะมีการพิจารณาคดีวันนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้โอกาสที่เราจะเอ๊ะหรือเนี้ยศาลอาจจะไม่สั่ง ที่ต้องบอกว่าการที่ รับเนี้ยจะของเรื่อง ศาลคดีไว้พิจารณาหรือเปล่า นะกับกับสองก็คือว่ารับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้าสมมตินะหนึ่งก็คือไม่รับเลยนะก็อันนี้ก็คือชัยโยโหหิ้วนะเป็นปัจจัยบวกนะครับแต่สมมติถ้ารับเนี่ยยังปฏิบัติหน้าที่ได้หรือหยุดปฏิบัติหน้าที่นะถ้า เอ่อยังปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับก็ต้องบอกว่าตลาดเองอาจจะผันผวนบ้างเพราะยังไงคนคงไม่ค่อยชอบครับถ้านายกรัฐมนตรีเองมีคดีอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเอ่อสมมุติว่าถ้าเอ่อดีก็ยังดีกว่าสถานการณ์ที่ว่าเอ่อรับเสร็จแล้วพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่เลยเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นการโบ๊ะบ๊ะมากเลยว่าอ้าวเพิ่งประกาศครม.ชุดใหม่มาโดนแขวนโดนปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้ามองแล้วตรงนี้เนี่ยเออมันเลยกลายเป็นว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่าไอ้การประกาศในวันนี้โอกาสหรือน้ำหนักที่มันอาจจะทำให้เออเราคาดหวังได้ว่าอาจจะไม่ได้มีการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับเอ่อในวันนี้มันก็มีเพิ่มสูงขึ้นหรือสมมุติเกิดโชคดีนะไม่รับคดีไว้พิจารณาเลยนะเพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่าในการคุยโทรศัพท์มันก็เป็นเอ่ออะไรที่มันยังไม่ได้มีความเสียหายสำเร็จนะคือถามว่าอาจจะดูไม่ดีในมุมของผู้บริหารประเทศนะครับนะแต่ต้องบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นการไปเซ็นเจรจาอะไรนะไม่ได้เป็นการไปลงนามทำสัญญาอะไรก็ดังนั้นต้องติดตามดูแล้วกันว่าวันนี้ตกลงศาลจะ รับหรือเอ่อไม่รับคดีกับสองก็คือจะเอ่อตัดสินใจยังไงว่าตกลงแล้วจะให้เอ่อ เอ่อหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือยังปฏิบัติหน้าที่ต่อได้นะก็ดีที่สุดเลยก็คือไม่รับแล้วก็ก็ไม่ต้องคิดเลยว่าจะหยุดไม่หยุดแต่ว่าถ้ารับอย่างน้อยสุดก็ถ้ายังปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ยก็ยังมีเวลาเพราะเพราะต้องอย่าลืมว่าสิ่งที่เราต้องเอาใจช่วยรัฐบาลนะไม่ว่าจะชอบไม่ชอบก็คือว่า เอ่อ เรามีสิ่งที่ต้องทำก็คือตัวของพรบงบประมาณ ซึ่งจะเสร็จประมาณต้นเดือนเก้า เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลมีอันเป็นไป หรือสมมุติใครไปบีบมากๆจนกระทั่งแบบไม่ไหวแล้วนะ ก็ยุบสภาเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาเราก็จะเจอผลกระทบทางลบกันเป็นยวงเลยนะครับ ก็จะมีผลกระทบค่อนข้างมาก กับขณะเดียวกันเราก็จะเห็นนะว่าจริงๆแล้ว ถึงแม้ว่าหลายคนหรือฝั่งพรรคภูมิใจไทยก็ดีใครก็ดีที่ไปกดดันรัฐบาลเนี่ย เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่อะกดดันให้ลาออกหมดเลย ไม่มีใครกดดันให้ยุบสภาเลย แสดงว่าจริงๆทุกคนก็กลัวการยุบสภานะครับ ดังนั้นถ้าเรามองลักษณะแบบนี้ด้วยสิ่งที่ท่านนายกต้องทำ ต้องเอ่อทำเรื่องกฎหมาย ต้องไปการ ตอนนี้ตอนนี้คุณพิชัยก็ไปเจรจาการค้าอยู่ที่อเมริกา สมมุติระหว่างที่คุณพิชัยจะไปเจอกับเขาวันที่สามกรกฎาคม ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะของประเทศ นายกโดนเด้งดึงไป อ้าว สุดท้ายแล้วตกลงแล้ว อ้าว นายกโดนเด้ง เด้งเฉพาะตัวกระทบครม.ไหม หรือจริงๆแล้วจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงยังไง แล้วไอ้การที่ไม่มีนายกเนี่ย เออ อเมริกาจะอยากคุยกับเราหรือเปล่า กลายเป็นว่าเราไปโดยที่นายกก็ไม่รู้มีหรือเปล่าหรือเป็นใคร อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ต้องบอกว่ามันก็เลยทำให้เราก็พอที่จะมีลุ้นเหมือนกันนะครับว่า เอ่อ ทำให้น้ำหนักก็คือโอกาสที่จะ เอ่อ ไม่รับก็มี หรือโอกาสที่จะรับแล้วยังให้ปฏิบัติหน้าที่อยู่เพื่อให้มันไม่เกิดข้อขัดข้องกับราชการหลายๆอย่างที่มันกำลังเดินหน้าอย่างมีความสำคัญตรงนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันเป็นจุดที่เรามีโอกาสที่จะลุ้นได้ ก็เรามารอติดตามดูแล้วกันนะ เพราะตอนนี้มีการรายงานข่าวเรื่องตัวโควต้าต่างๆออกมาในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นไปตามนั้นแล้วกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่มันเอ่อเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนักนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันอาจจะเอ่อไม่ไม่นั่นหรือเปล่าเดี๋ยวนะ ครับก็เอ่อแล้วใครเป็นรัฐมนตรีแรงงานก็คือพงษ์กวินนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของเอ่อมหาดไทยอ่ะเอ๊ะกลายเป็นเหมือนกับไม่มีชื่อคุณนั่นหรือเปล่าเหมือนกับกลายเป็นไม่มีชื่อของคุณสุชาติชมกลิ่นหรือเปล่านะนะครับก็เดี๋ยวไงคงรอไปติดตามกันแล้วกันนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมคิดว่าก็บนการตั้งครม.ใหม่ที่ออกมาวันนี้ถ้าจะโดนสอยเลยนะก็คงจะกระทบไปในหลายเรื่องดังนั้นก็ตรงนี้วันนี้เรามาลุ้นกันว่าอาจจะไม่ได้มีการเอ่อทำอะไรหรือไม่ได้มีการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ได้ทีนี้มาดูกันต่ออีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือวันนี้จะเป็นเรื่องนะครับเกี่ยวกับตัวของทางด้านเอ่อน้ำหนักของดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เอ่อ ถ้ามาดูแล้วเนี่ย วันนี้จะเป็นวันแรกก็คือ หนึ่ง กรกฎาคมครับ ซึ่งทางด้านของตัว เอ่อ ตลาดหลักทรัพย์เองก็จะเริ่มมีการใช้ เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อย ใหม่ ที่มีการคุมน้ำหนักหรือมี cap weight สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แปลว่าน้ำหนักการลงทุนของ Delta เนี่ยในดัชนีจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย เพื่อให้มันไม่มีตัวไหนที่มันมีอิทธิพลต่อตลาดมากเกินไป แต่ขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อ พอคุมตรงนี้แล้ว น้ำหนักการลงทุนที่เหลือก็จะถูก allocate ไปยังตัวทางด้านอะไรครับ ยังหุ้นอื่นๆที่มันอาจจะรองลงมา เพราะฉะนั้นก็แปลว่า ในเคสแบบนี้จริงๆแล้ว เอ่อ สมมุติเป็น เซ็ต ห้าสิบ นะ ถ้าเราแคปน้ำหนักของ Delta ไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ต้องถูกเอาไปเกลี่ยให้กับทางด้านของตัวหุ้นตั้งแต่ตัวรองๆลงมานะ ปตท. Advance ไปจนกระทั่งถึงตัวที่เล็กๆตัวสุดท้ายเลย แต่ทีนี้ต้องบอกว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ปกติแล้วนักลงทุนสถาบันจัดพอร์ตที่มันล้อกับ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย หรือมี benchmark กับ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย จะไม่ได้ใช้หุ้น ห้าสิบ ตัวนะ แต่ว่าอาจจะใช้หุ้นประมาณสัก ยี่สิบ กว่า สามสิบ ตัว เพราะฉะนั้นก็แปลว่าในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าจริงๆในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็จะใช้แค่หุ้นใหญ่ๆที่ แล้วก็ทำให้มันสอดคล้อง เพราะฉะนั้นก็แปลว่า เฮ้ย ถึงแม้ว่าจะมีหุ้นอีก สี่สิบเก้า ตัวที่จะได้ allocation เพิ่ม ถ้ามีการปรับน้ำหนักของ Delta แต่ส่วนใหญ่แล้วน้ำหนักก็จะไปลงที่หุ้นตัวใหญ่ๆ อย่างเช่น ตัวรองลงมาก็คือปตท. Advance Gulf สผ. เอ โอ ที เอส ซี บี ซี พี ออล True KBank นะ ถัดจากนั้นก็ลงมาก็มีนะ แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเรามองแล้วเนี่ย เวลามันจัดพอร์ตลักษณะถ้ามันบาสเกตหรือมันเป็นการกระจายตามบาสเกตของ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย มันก็น่าจะเป็นการไปตามน้ำหนัก ก็คือตัวใหญ่ๆ ก็จะได้มากกว่านะ ดังนั้นก็ลองดูนะ ต้องบอกว่าวันนี้ก็ เอ่อ ในภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย เดลต้าเองก็อาจจะได้ผลกระทบ ทีนี้ถามว่า เฮ้ย เดลต้าเนี่ยต้องลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยไหม เพราะเราบางคนเห็นว่าเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ถ้าจะลงให้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องหายไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เฮ้ย มันอาจจะไม่จำเป็น เพราะว่าสมมติว่ามันในการ ในการขายเดลต้า แล้วก็ allocate เงินส่วนหนึ่งไปซื้อพวกเนี่ย ปตท. Advance Gulf พวกนี้ มันก็จะทำให้เกิดสองขานึกออกไหม คือขา เดลต้าก็จะลงโดยเปรียบเทียบ กับขาของตัวอื่นก็จะขึ้นโดยเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้น พอตัวอื่นมันใหญ่ขึ้นเนี่ย ผลก็คือตัวเดลต้าเองก็จะเล็กลงโดยเปรียบเทียบ นั่นแปลว่าพอคนอื่นเขาเริ่มขึ้นมานะ น้ำหนักของเดลต้ามันก็จะลงจาก สิบสองจุดสองหก เนี่ยไปโดยอัตโนมัติ ดังนั้นก็แปลว่าในภาพแบบนี้มันก็อาจจะเจอกันครึ่งทางก็ได้นะ ดังนั้นถ้าน่าจะพอมี downside บ้างของเดลต้าก็อาจจะประมาณแถว สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะ แต่คนอื่นก็อาจจะได้ลดลดหลั่นตรงนี้ขึ้นมา หรือจริงๆคนอื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บเดลต้าอาจจะไม่ต้องลงแรงมากก็ได้นะ แต่อย่างน้อยสุดในภาพแบบนี้เราก็เห็นว่าในแง่ของ pair trade เอ่อ เดลต้ามัน น่าจะขึ้นได้ยากนึกออกไหมมันโอกาสทางลงมากกว่าหรืออาจจะไม่ลงยืนแต่คนอื่นขึ้นนะก็จะทำให้ gap ตัวนี้มันแคบลงดังนั้นก็ในภาพลักษณะแบบนี้ครับมันก็อาจจะเป็นการคล้ายๆ pair trade ที่เดลต้าโดนนะหรือว่าอาจจะโดน put แล้วก็อาจจริงอาจจะเป็น call ตัวอื่นๆเนี่ยที่มันขึ้นมาสวนก็ได้ดังนี้ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะดังนั้นถ้าใครเล่นหุ้นใหญ่นะครับเอ่อ call put หรือว่าจะเป็นพวกทางด้าน single stock future ก็อาจจะไปมองอย่างนี้ครับว่าไอ้ตัวพวกที่รองลงมาอาจจะได้โอกาสในเชิงบวกนะครับเนี่ยที่ตัว Delta เองก็อาจจะมี pressure จากการ cap weight ในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เนี่ยตัวของตลาดจะเป็นยังไงแล้วเมื่อวานเราคุยกันด้วยว่า เอ่อให้ดีเนี่ย ยืนหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ได้ก็จะดีนะหนึ่งศูนย์แปดกลางๆเนี่ยแล้วก็จริงๆถ้าแย่สุดๆนะลงไปหนึ่งศูนย์หกเจ็ดไม่ควรจะหลุดแต่โชคดีเมื่อวานไม่หลุดหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งแปดสองก็ลงไปแค่แถวๆนั้นคือใกล้ๆโลเดิมแล้วก็เริ่มยืนได้นะครับทีนี้สิ่งที่ต้องมาลุ้นก็คือว่าถ้าวันนี้สมมติว่า สถานการณ์ตลาดโลกโดยรวมเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นบวกแต่วันนี้ถ้าสมมติบ้านเราเองประเด็นของเรื่องนายกคลี่คลายครับไม่ว่าจะเป็นการไม่รับหรือรับแต่อย่างน้อยสุดยังปฏิบัติหน้าที่ต่อได้เนี่ยแล้วไม่ได้มีความเสี่ยงจากการยุบสภาเข้ามาซึ่งน่ากลัวที่สุดนะวันนี้ณวันนี้สำหรับนักลงทุนทั่วไปเนี่ยตามอย่างเดียวเลยคือยุบสภาไหมเพราะว่าถ้ายุบสภาเศรษฐกิจในช่วง สองสาม ไตรมาสข้างหน้าจะแย่ไปเลยครับยุบสภาช่วงสั้นอาจจะหุ้นขึ้นก็ได้แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะแย่เลยนะ สองสาม ไตรมาสข้างหน้าเพราะฉะนั้นภาพตอนนี้ที่เราอยากจะหลีกเลี่ยงที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงการยุบสภาให้ได้ดังนั้นบน chance ของการเมืองที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวนายกจากคุณแพทองธารเป็นคนอื่นก็ดีหรือจะเป็นหน้าไหนจะมีการเปลี่ยนออกมาเดี๋ยวหรือจริงๆสมมติคุณแพทองธารถูกสอยพรรคอื่นเข้ามาเปลี่ยนนายกหรือแม้กระทั่งคุณอนุทินกลับมาทั้งหมดทั้งมวลโดยรวมเนี่ยตลาดเอง price in ไปเยอะพอสมควรแล้วก็อาจจะไม่ได้แย่จากปัจจุบันไปมากแต่ที่ขอคืออย่ายุบสภา อย่ายุบกระทันหันถ้าจะไปยุบอีกหกเดือนไม่ว่ากันนะเพราะว่าอย่างน้อยสุดถ้ามีเวลาเตรียมการสามเดือนหกเดือนผ่านร่างพรบงบประมาณไปเสร็จแล้วนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวกับท่าน Entertainment Complex เองมีการเตรียมการในระดับหนึ่งไม่ให้เสียของที่ไหนเนี่ยก็ได้กระทรวงมหาดไทยกลับมาแล้วแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย มีการ กระจายเงินนะในส่วนที่ต้องใช้ในการเยียวยาธุรกิจเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากตัวของภาษีการค้านะมีการเจรจาภาษีการค้าที่มันบรรลุผลในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีข้ออื่นตามมาถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยเราก็มองว่าต้องบอกว่ายุบสภาเนี่ยถ้าเป็นอีกหกเดือนข้างหน้าไม่ได้น่ากลัวนะการยุบแบบ plan เอาไว้แล้วเนี่ย โอเคนะเพราะมันเพราะเราจะเห็นการ plan ในเรื่องของตัวการใช้จ่ายการระดมเงินการอัดเม็ดเงินต่างๆนะซึ่งจริงๆตลาดมักจะไม่ค่อยแย่นะเวลาที่เราเข้าสู่การเลือกตั้งแบบที่เป็น planning แบบนี้ไว้แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยไม่ได้ plan อยู่ดีๆมีอุบัติเหตุทางการเมืองแล้วจำเป็นต้องยุบหนีอะไรบางอย่างหรือว่ายุบแล้วเพื่อ reset เกมแบบกระทันหันเนี่ยมันมักจะมีผลกระทบทางลบที่มันน่ากังวลมากกว่านะดังนั้นก็ลองดูนะครับตัวนี้อันนี้น้ำหนักใน เซ็ต ห้าสิบนะเอ่อตัว Delta อยู่ที่ สิบสองจุดสองห หกสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในเซ็ตร้อยก็คือประมาณสัก สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วคนอื่นๆก็จะลดหลั่นกันลงมา ก็น้ำหนักไม่ต่างกันมากนะในตัว สิบ ตัวแรกนะ ดังนั้นก็แปลว่าเราดูตรงนี้จะเซ็ตห้าสิบจะเซ็ตร้อยก็น้ำหนักในตัวที่สองถึงตัวที่เก้าเนี่ยก็จะเป็นก็จะเหมือนเดิมต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าในแง่ของขนาดก็เรียงกันตามเดิม โอเค เรามาดูกันต่อ ถ้าอย่างนั้นแล้วเอ่อมีอะไรที่เอ่อมันดูน่าสนใจบ้าง ก็จะบอกว่าเราก็ยังชอบนะ คือคือถ้าใครติดตามแล้วฟังกันมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าในตัวที่มันเป็น external play เอส ซี จี พี นะหรือว่า ไอ วี แอล เนี่ย ก็จะเห็นว่าเราก็มองว่ามันอยู่ในจุดที่ทำไมครับ มีโอกาสที่มันจะเดินหน้านะครับนะ โดยเฉพาะผลประกอบการที่น่าจะผ่านจุดที่แย่สุดไปแล้ว แล้วก็ในภาพตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นภาพของการที่เรียกว่า เฮ้ย ทรงตัวแบบที่เรียกว่ารอลุ้นเบรกอะครับ ดังนั้นก็แล้วก็ accumulation มันอยู่ในโซนข้างล่าง ดังนั้นก็ในภาพตรงนี้ครับ เอ่อ คือมันต้องบอกว่ามันต่างกันนะกับการที่เรียกว่าชูตมาไกลๆ ปุ๊บๆๆๆ แล้วก็แบบมามีน้ำหนักแถวนี้ ตู้ม คือกระจายหุ้นเยอะมากเลย อันนี้คืออาจจะแจกก็ได้ แต่ว่าเราก็เห็น accumulation เนี่ยมัน มันมาตลอดทาง ดังนั้นก็ภาพตรงนี้ก็ยังลุ้นการขึ้นไปในโซนบนนะครับ ก็แปลว่าแถวเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสี่ ถึงอาจจะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็ได้นะ อันนี้ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีคนติดเยอะอยู่เท่าไหร่ ยี่สิบสามจุดสาม นั้นก็อาจจะไประวังแถวๆ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นิดหนึ่ง เอส ซี จี พี ส่วน ไอ วี แอล นะ ก็จะเห็นว่าผ่านตัวนี้ขึ้นมา accumulation อยู่โซนนี้นะ ก็จะเห็นว่าในภาพแบบนี้ กรอบของการเทรดของตัว ไอ วี แอล ก็จะอยู่ประมาณโซนเท่าไหร่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก นะ จริงๆในเชิงโครงสร้างก็จะมีแถวตอนนี้ ยี่สิบสี่จุดห้า ใช่ไหม ก็แปลว่า เฮ้ย หรือ ยี่สิบสี่ ก็แปลว่าแถวๆเนี้ย ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ นะ หรือโชคดีจะเป็น ยี่สิบหก เนี่ย ตรงนี้จะเป็นแกปในการเทรดดิ้งครับ แล้วก็ตัวทิพยะโฮลดิ้งนะ เมื่อวานลงนิดหน่อยนะ แต่เราก็มองว่า เอ้ย โทษที โทษที ไม่ใช่ตัวนี้นะ โอเค ทิพยะกรุ๊ปนะ ก็เรามองว่า เฮ้ย ด้วยภาพของการที่ผลประกอบการผ่านจุดที่มันแย่สุดไปแล้วนะครับนะ ตั้งสำรองไปแล้ว แล้วก็ตัวหน้าที่จะมีโอกาสดีขึ้นเนี่ย เราก็มองว่าน่าที่จะได้ลุ้นนะ จากโซนแถวๆนี้ครับนะ ในกลุ่มประกันภัยนะ ย้ำนะประกันภัย เพราะว่าไตรมาสที่แล้วแต่ละคนจะตั้งสำรองไอ้ตัวของทางด้าน เอ่อ แผ่นดินไหวไปเยอะนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงนะ ก็จะเป็นตัวทางด้านสปา วันนี้มีเที่ยวไทยนะ วันนี้มีเที่ยวไทย ก็เช้านี้ไม่รู้แต่ละคนจองกันได้ไหมนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าหุ้นท่องเที่ยวอ่ะ แต่ละตัวก็จะทำหน้าตาที่เป็น bullish divergence กันเยอะ หรือไม่ก็เป็น accumulation ที่มี volume อยู่ในโซนล่าง อย่างเช่นสปาเนี่ย สองบาทแปดสิบถึงสามบาทเนี่ย เพียบเลย แล้วก็ข้างบนที่ติดกันอยู่อ่ะ จะไปติดกันเยอะโซนเท่าไหร่ โอ้โหโซนเนี่ยเจ็ดบาท นะห้าบาทถึงเจ็ดบาทก็แปลว่าอย่างน้อยที่สุดในโซนแถวจากสามไปห้าบาทเนี่ยคนไม่ค่อยมีของในเชิงโครงสร้างตัวนี้ก็จะมี แนวต้านสำคัญแถวเท่าไหร่สี่บาทหกสิบสี่ด้วยก็แปลว่าอย่างน้อยที่สุดโซนนี้เราคาดหวัง upside ระดับระยะกลาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับในโซนนี้ของตัวสปาครับไตรมาสสองงบไม่ดีนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าใครกังวลว่าเอ๊ะงบไม่ดีแต่ว่าเอ๊ะทรงหุ้นมันหน้าตาไปได้ จะจิ้มส่วนหนึ่งแล้วกันไว้อีกส่วนหนึ่งไว้รอซื้อเผื่องบออกแล้วจะได้ถูกกว่านี้หรือจริงถ้างบออกแล้วไม่ถูกกว่านี้แต่มองว่ามันผ่านจุดที่แย่สุดไปแล้วก็สามารถที่จะทำได้ครับ เอ่อนอกนั้นแล้วตัวอื่นๆนะได้หมดเลยนะท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเอราวัณนะครับ นะก็มี bullish divergence เช่นเดียวกันนะก็มีแก็ปพอสมควรเลยนะในการที่จะกลับไปสู่แถวสามบาทยี่สิบนะครับแล้วก็ในตัวอื่นนะก็แล้วแต่ที่ชอบเลย หรือจะไปเอาหุ้นใหญ่นะที่ยังขึ้นน้อยในไอ้นี่ที่ยังเป็นตัวรองลงมาจากตัว Delta ก็ได้ โอเควันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ นะครับ